มาพี่ต้องเรื่องต่อไปอีกเรื่องหนึ่งครับปั๊มน้ำมันขวัญผวาครับพี่
ครับ ครับฮะ ปั๊มน้ำมันเนี้ยถ้าเกิดใครเคยวิ่งเส้นระหว่างกรุงเทพ <coughs> ไปสุพรรณบุรี
ครับ
นะครับ อันนี้ถ้าจำตัวเลขผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้า
อืม
ไม่ผิดคือเส้น345
ครับ
จากสุพรรณบุรีจะวิ่งผ่านอะไรอะลาดหลุมแก้วผ่าน
โอ้โฮ
ปุ๊บไปถึงสุพรรณบุรีนะฮะพอจะนึกออกนะ
เอาตรงๆเอาตรงๆนี่ตรงๆนี่ใกล้ที่ผมจัดรายการอยู่เลยนะพี่ต้อง
อ่าฮะ จริงปะ
จริง
อ่าฮะไกลใช่ปะอ่าฮะ
จริง คือไกลเลย
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่แบงค์
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนึกออกก็คือคนที่เป็นเจนนิเฟอร์คิม
อ๋อนึกออก
พี่แบงค์ที่แกจะเป็น
อา
อีกหนึ่งเพศอะไรเงี้ย
ครับๆอาๆครับ
อีเจผมเรียกกันอีเจ เอางี้ วันนั้นเนี่ยคือแบงค์มาเล่าให้ฟังอย่างนี้บอกว่าคืนนั้นอ่ะผมนั่งอยู่กับแจ็ค
อืม
ตอนตั้งแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ The Ghost จะมีจัด The Ghost
ครับ
สมัยก่อน
ครับ
แจ็คนี่ก็ชอบมานั่งดื่มนั่งอะไรอยู่บ้านผมเป็นประจำเพราะบ้านจริงๆบ้านผมกับบ้านแจ็คอยู่ใกล้กัน
อืม อืมครับ
ก็จะนั่งดื่มผมก็ชอบนั่งคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันอะไรเงี้ย คืนนั้นฮะ ประมาณสักเที่ยงคืนกว่า
อืม
อีเจแบงค์โทรมา ปุ๊บ แก ถามอะไรเจ๊แกอยู่ใครเนี่ย นั่งอยู่แจ็คเนี่ยนั่ง
อืม
แกฉันเจอผีหลอกว่ะ
เออ
บอกฮะ อะไรผีหลอกอะไรก็บอกแจ็คก็ผมก็เลยนั่งฟัง
ครับ
แกเล่าให้ฟังบอกว่า คืนนั้นน่ะ แกมีงานที่สุพรรณบุรี
อา
แล้วแกก็ขับรถไปสุพรรณบุรีเสร็จปุ๊บมาก็ ปุ๊บก็ทำงานเสร็จ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็เสร็จแล้ววันนั้นงานเสร็จเร็ว แล้วตัวแกเนี่ยต้องมีงานต่อที่กรุงเทพเนี่ยประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
อยู่ในช่วงเวลาประมาณเนี้ย
ครับ
มันก็บอกตอนแรกมันคิดในใจว่ามันจะขับรถกลับจากสุพรรณ กลับมาเข้าคอนโดที่นวมินทร์ก่อน <coughs> ขอโทษครับ
ครับครับ
จะกลับมาที่คอนโดที่นวมินทร์ตัวมันก็บอกไม่เอาดีกว่าว่ะแบบ
อืม
ขี้เกียจเข้ากว่าจะเข้ากว่าจะออกมันนะมันก็บอกว่าเอาอย่างนี้มันค่อยๆขับรถช้าๆเลย
อืม
จากสุพรรณมากลับเข้ามากรุงเทพ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันก็ขับด้วยความที่เจ๊อ่ะมันเป็นคนขับรถช้ามันก็ขับมันเต่ามันไปเรื่อยเปื่อยมันก็ขับปุ๊บ
ครับ
ก็กะว่าเวลาก็ยังไม่ถึงสักทีเอางี้
อืม
เดี๋ยวแวะปั๊มนอนดีกว่า
ครับ
มันบอกตอนแรกมันก็ขับผ่านมาปตทมันก็ไม่เข้ามันบอกคนเยอะ
ครับ อือๆ
มันไม่เอามันกูรำคาญ
เออ
จนมันมาเจอปั๊มอยู่ปั๊มหนึ่งฮะ
ครับ
เป็นปั๊มที่มีเสือ เข้าใจไหม
อา นึกออกครับ
ยี่ห้อนี่ มันบอกมันเห็นปั๊มเนี่ย ปุ๊บมันก็เอาวะปั๊มนี่แหละเพราะว่าหนึ่งรถมันไม่เยอะปั๊มมันไม่ได้คนเยอะ
ครับ อา
มันก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับเลี้ยวเข้าไปจอดเสร็จปุ๊บ มันบอกว่าจังหวะที่มันจอดเนี่ยมันก็เห็นมีรถ10 ล้อนะฮะ มันเห็นข้างหน้าเนี่ยมีมินิมาร์ท
อา
มีร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
มันก็จอดรถเลยฮะทิ่มหน้าเข้าไปใกล้มินิมาร์ทเลยฟึบ
อืม
มันก็เห็นก็มีเด็กปั๊มมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีมินิมาร์ทไฟสว่างทุกๆอย่างครับ มันก็บอกว่าเอาอย่างนี้ตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆ2-3
ครับ
ทุ่มเนี่ยประมาณ3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าๆมันบอกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวมันเนี่ยก็ จอดรถเนี่ยนอนในปั๊มก่อน
ครับ
จังหวะนั้นมันก็เดินไปเข้าห้องน้ำครับ ก็ปกติก็กลับมาปุ๊บก็เข้าห้องน้ำเสร็จก็จอดรถแล้วใช่ไหมก็ เอาตั้งโทรศัพท์ไว้ว่า5 ทุ่มตรง
อืม
ให้นาฬิกามันปลุก
ครับ
แล้วตัวมันก็ ปิดไฟรถอะไรเสร็จปุ๊บดับเครื่องก็เปิดกระจกไว้หน่อยหนึ่ง
อา ครับ
แล้วก็เอนเบาะลงไปนอน
อืม
มันบอกมันก็หลับฮะก่อนนอนเนี่ยมันก็เห็นมีรถ10 ล้อเข้ามานะทุกอย่างคือปกติทั้งหมดเหมือนปั๊มทั่วไปครับ
ครับ ครับ
มันบอกว่าพอมันนอนไปสักแป๊บหนึ่งมันได้ยินเสียงโทรศัพท์ปลุก
ครับ
มันก็เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ จังหวะมันมากดปิดโทรศัพท์ปุ๊บมันก็ปรับเบาะขึ้นมาฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจากปั๊มที่มันเห็นเมื่อกี้ มีมินิมาร์ทมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีเด็กปั๊มเดินกันอยู่มี10 ล้ออยู่
อา
พอมันลืมตั้งเบาะขึ้นมาตรงๆเสร็จปุ๊บมานั่ง มันไม่มีแบบเมื่อกี้อีกแล้วที่มาก่อนนอน
ไม่มีรถสิบล้อ
ทุกอย่างคือมืดหมดเลย
โอ้โฮเออๆ
ในปั๊มนั้นคือมืดหมดเลย
ครับ
ทุกอย่างตอนนี้มันเหมือนมาจอดรถอยู่ในความมืดครับ
ครับ
จังหวะนั้นมันก็สตาร์ทรถขึ้นมาฟึบไฟเปิด
ครับ
มินิมาร์ทมีฮะ
เออ
แต่เป็นมินิมาร์ทร้าง
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ต้อง เดี๋ยวนะพอย้อนกลับไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยคือมินิมาร์ทเปิดไฟตามปกติเลย
ใช่ครับทุกอย่างก็คือเป็นปั๊มที่เราเห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
มีร้านก๋วยเตี๋ยว เออๆๆๆเออ
มีเด็กปั๊มด้วยมีรถ10 ล้อจอดอยู่ด้วย
แต่พอนาฬิกาปลุกตอน5ทุ่มเสร็จปุ๊บทุกอย่างมันเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลย
ใช่ครับมัน
ปั๊มมืด
มืดเลยแล้วพอมันเปิดไฟมาเสร็จปุ๊บข้างหน้าเป็นมินิมาร์ทจริงแต่เป็นมินิมาร์ทร้าง
อุ๊ยเออๆๆๆ
แล้วทุกอย่างในปั๊มคือร้างหมดเลยมันอยู่ในความมืดหมดเลย
โอ๊ยพี่ต้องขนลุกโอ๊ยนึกภาพตามขนลุกเลยอะเออๆ
ผมก็เลยถามว่า เจ๊แล้วมึงทำยังไงอ่ะ บอกอีต้องกูก็รีบถอยรถกูก็เหยียบออกมาเลยฟูบมาเลย
ครับ
แล้วแบบจนมาถึงเขตกรุงเทพ
เออ
มันก็รีบโทรหาพี่เลย
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บมาพอเรื่องเนี้ย พอเจ๊มันก็โอเคเราก็จบตรงนั้น
อืม
ผมก็วันนั้นก็คุยกับแจ็ค แล้วก็ตอนที่แจ็คเปิด The Ghost Radio ใหม่ๆเจแบงก์ก็โทรไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วย
ครับ ครับ
ตั้งแต่เมื่อกี่ปีก่อนอ่ะก็โทรไปเล่าเรื่องนี้เหมือนกันในรายการของแจ็คเป็นรู้สึกว่าจะเป็น
เออ ครับ
แรกๆเลยรุ่นแรกๆที่ไปเล่าเลยล่ะ
ครับ
พี่บัตรอาจจะพอจำได้อยู่
ผม
ครับเพราะตอน
ผมก็จำได้ผมก็จำได้
สมัยนั้น
ผมกำลังผมอย่างงี้ที่ผมไม่ทักพี่ต้องเพราะว่าเออผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังบางคนอาจจะยังไม่เคยฟังพี่แบงค์เล่ากับพี่แจ็ค
ครับ
แต่ผมอะเคยฟังแล้วผมนึก
ใช่ครับ
story ตามที่พี่ต้องเล่ามาทั้งหมดผมเอ้ยเรื่องนี้เคยฟังแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่ผมบอกคือผมอยากให้คุณผู้ฟังที่ไม่เคยฟังอะได้ฟัง
ครับ
เออเออ
แล้วตรงนี้มันยังไม่จบตรงนี้นิดนึง
เออ
คือหลังจากวันนั้นไปเนี่ยหลังจากวันนั้นอะที่พอเล่าเจแบงค์เล่าจบเสร็จเจแบงค์เล่าพี่ฟังเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
พี่ก็โทรไปถามพรรคพวกพี่ที่อยู่แถวนั้น
เออ
มันจะมีน้องอยู่คนหนึ่งที่มันทำสนามไดกอล์ฟอยู่โต้งก็เคยบอกพี่ผมเคยได้ยินเรื่องปั๊มนี้มาเหมือนกัน
ครับ อา
แล้วก็มันมีพี่ของพี่เป็นลูกพี่ของพี่เองอ่ะเขาอยู่สุพรรณบุรี
ครับ ครับ
เขาบอกว่าพวกเขาก็เคยเจอที่ปั๊มนี้
อืม
เข้าไปปุ๊บเป็นปั๊มปกติ
ครับ
พอออกมาเสร็จปุ๊บ เจอว่าเป็นปั๊มร้าง
โอ้โฮ ปั๊มเดียวกันเลยนะพี่ต้อง
ปั๊มเดียวกันแล้วก็
โอ้ย
วันนั้นมีเมื่อประมาณสักปีกว่าๆเนาะ
ครับครับ
พี่ก็วันนั้นพี่ไปเล่าเรื่องนี้ให้กับ ตอนนั้นที่ว่าพวกขวัญกับตั้มอะไรเขาตั้มเป็นคนไม้กับขวัญน้ำมันพายที่ทำนั่นแหะตอนที่ทำ
ครับ
อะไรโคตรช็อกกันอยู่
ใช่คำโคตรช็อกครับ
วันนั้นก็เล่าใช่ก็เล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บมาปุ๊บก็เล่าเรื่องนี้จบ
เออๆ
ตั้มฮะไอ้ตั้มด้วยความบ้าของไอ้ตั้มครับ
เออ
อีก2 วันมันอีกไม่ใช่2 วันอีกอาทิตย์หนึ่ง
เออ
มันโทรหาพี่พี่ต้อง
เออ
ใช่ตรงนี้เปล่าวะบอก
เออ
พี่จำไม่พี่ไม่รู้เพราะว่าตัวพี่อ่ะ เรื่องนี้เราฟังเขามาอีกทีนึง
ครับพี่ต้องไม่ได้ไปเอง
พี่ไม่ได้ไปเอง
ครับ
ไอ้ตั้มบ้าครับไอ้ตั้มไปจริงๆไอ้ตั้มไปตอนเที่ยงคืน
เออ เออ เออ
ไอ้ตั้มขับไป แล้วตั้มก็โทรกลับมาบอกว่าพี่ต้อง ปั๊มนี้มีอยู่จริงว่ะ
โอ๊ยขนลุกอะ
แต่ตอนเนี้ยมันเข้าไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยเขาเอาสังกะสีล้อมข้างหน้าไว้
เฮ้ย อ๋อมากั้นเออๆ
กั้นแต่ป้ายโครงป้ายของปั๊มน้ำมันทุกสิ่งทุกอย่างที่เจแบงค์เล่าให้ฟัง
เออ
ว่าจุดอยู่ตรงนี้
เออ
อยู่ประมาณตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
ครับ
ตรงเป๊ะครับ
โอ้โฮ อือ
<laughs>
ไม่
พี่ก็บอกเออมันมีอยู่จริงนี่หว่าเออนั่นแหละครับฮะ
แล้วคือใกล้ ที่ผมอยู่ที่สตูนี้ด้วยคือผมอยู่
จริงป่ะ อ่ะ
บางใหญ่บางบัวทองพี่ต้อง
อ้าวใกล้ๆก็อือฮึ
เลยเลยจากที่ผมอยู่ไปเนี่ยมันเป็นแยกออกสุพรรณแล้วเลี้ยวขวาไปลาดหลุมแก้วแล้ว
อ่า นั่นแหละอยู่โซนนั่นแหละ
อุ้ยอยากไปอ่ะอยากไปแต่ไม่อยากเจอ
เขาบอกอยู่ เลยลาดบัวหลวงลาดหลุมแก้วแหละแถวนั้นแหละอือฮึ
อยากไปอยากไปแต่ไม่อยากเจอ
อือฮึ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้คนเข้าคนคือตอนนี้มันไม่ใช่ให้คนเข้าคือเขา
เขากั้น
วันนั้นตั้มบอกตั้มมันเขากั้นตั้มมันบอกตอนแรกมันจะเข้าไปมันบอกว่า
อืม
เข้าไม่ได้แต่บอกพี่โครงเคิงทุกอย่างใช่เลยเพราะวันนั้นตั้มโทรมาคุยอยู่ครับฮะ
เออ พี่ต้องบอกแล้วว่าปั๊มเนี่ยมันมีสัญลักษณ์เป็นเสือบอกแค่นี้พอไม่บอกชื่อแบรนด์
ใช่ ใช่ครับฮะ ใช่เราไม่บอก
แต่ผมว่าบอกแค่เนี้ยรู้กันแล้วแหละว่าปั๊มอะไรอ่ะแต่อย่าบอกในแชทนะอย่าบอกในแชทนะไม่เอานะไม่บอกไม่บอกไม่บอกในแชทนะไม่บอกในแชทนะ
<laughs> ครับ ไม่เอานะไม่คุยนะไม่เอาคุยนะ ไม่เอานะไม่เอานะ
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว ขอไปแวะหน่อยอ่ะ
ครับฮะ
อาจจะแบบไม่ได้เข้าไปหรอกเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือสถานที่แห่งเนี้ยสถานที่พวกนี้ก็แล้วกันต่อให้มันเป็นสถานที่ร้างแต่อย่าลืมว่ามันมีเจ้าของ
ครับ ครับ ใช่ครับฮะ
เอออย่าลืมว่ามันมีเจ้าของ
เข้าไป เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ฮะอันนี้บอกก่อนนะครับบอกว่าเข้าไปนี่บุกรุกนะครับโดนฟ้องได้นะครับฮะ
บุกรุกเลย เออโดนฟ้องบอกแค่นี้พอ
อันนี้แนะนำครับ
ใช่เพราะว่าคือโอเคแหละอย่างที่พี่ตั้มรถขนไม้ไปคืออาจจะ
ครับ
แค่เห็นแค่อยู่ริมถนนและเราก็ยังเห็นโครงสร้างของปั๊มเห็นป้ายปั๊มเห็นอะไรต่อมีอะไรที่เรารู้ว่าเนี่ยคือปั๊มน้ำมันแน่ๆแต่ตอนเนี้ยที่พี่ต้องบอกว่าล่าสุดที่พี่ตั้มไปเนี่ยคือเขากั้นสังกะสีไว้แล้วห้ามเข้า
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับฮะ
โอ้ยเรื่องเจ๊แบงค์ขนลุกอ่ะคือ
อ่า
ฟังพี่แบงค์เล่าเองแล้วพอมาฟังพี่ต้องเล่าอีกอ่ะคือแบบโอ้ยมันขนลุกไม่ต่างกันเลยพี่ต้องนึกภาพตามได้เลยว่า
ครับ ครับ
เข้าไปตอนเลี้ยวเข้าไปก็มีรถสิบล้อมีรถบรรทุกรถนู่นรถนี่เข้ามาเหมือนปั๊มปกติธรรมดาทั่วไป
ฮะ
ไปจอดอยู่หน้ามินิมาร์ทครับคุณผู้ฟังก็ยังเห็นมินิมาร์ทเปิดไฟสว่างไสวมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ่า ครับ
เจ๊แบงก์ก็อ่ะนอนพักสายตาซะหน่อยตั้งนาฬิกาปลุกไว้สัก5 ทุ่มกันแล้วกัน
อ่าครับ
พอตื่นมา5 ทุ่มเท่านั้นแหละโอ้โหคนละโลกเลยครับ
คือถ้าเป็นเราเราก็เหวอตรงที่แบบเฮ้ยเมื่อกี้แล้วอยู่ดีคือมันทุกอย่างมันมืดหมดเลยอะปุ๊บ
เออ
แล้วมาเปิดไฟนะรถโอ้โหเท่านั้นแหละ
โอ้ เป็นผมก็ไม่อยู่พี่เป็นผมนี่
ฮะ
มือผมคงสั่นสตาร์ทไม่ถูกอ่ะ
ครับฮะ
โอ้โหพี่ต้องสองเรื่องนี้แบบ
อืม
<tsk> ขนลุกขนลุกเลยอะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับฮะ
โอ้โห และอีกอย่างหนึ่งคือผมบอกว่าอย่างนี้เลยผมติดตามพี่ต้องมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็
โอ้ขอบคุณครับฮะ
ตอนนั้นที่ ผมรู้มาว่าพี่ต้องก็ทำรายการลักษณะเกี่ยวกับการเล่าเรื่องผีแล้วก็
ใช
เรื่องตำนานเรื่องอาถรรพ์เหมือนกัน
่ ครับผมทำอยู่ครับ
ปัจจุบันนี้พี่ต้องยังทำอยู่ไหมครับ
ช่วงนี้เราพักครับเพราะว่าตอนแรกมันจะมีรายการของพี่เป็นรายการครึ่งคอแล้วก็พอดีช่วงนี้เราพักอยู่แต่ส่วน
อ๋อ
รายการ สมาคมค้นผีเนี่ยเดี๋ยวช่วงคือสมาคมค้นผีพี่อยากจะ คืออย่างตอนเนี้ย
อืม
ในกลุ่มครอบครัวของพวกเรานะคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องผีเนี่ยเราก็
ครับ อืม
ทำแบบว่าเราเล่าเรื่องกันอย่างนี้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 มันคือว่าพี่ก็เลยบอกว่าก็นั่งคุยกับลูกพี่กันอยู่อะไรเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราทำกันสมมติว่าช่วงหมดโควิดช่วงโควิดมันซาใช่ไหม
ครับ
คือพี่อยากว่าจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งมากกว่าแบบว่า อยากจะแบบออกไปสถานที่จริงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออาจจะไป
พี่อยากจะออกไปอย่างนั้นมากกว่า
นั่งเล่าเรื่องผีหรืออาจจะไปสำรวจอะไรบางสิ่งบางอย่างประมาณนี้
น่าจะประมาณนั้นแต่เราไม่ได้ท้าทายเราจะไม่อะไรคือว่าเรายังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็
อืมอืม
อย่างตัวพี่เองตอนสมัยก่อนอ่ะที่พี่ทำเมื่อประมาณ5-6 ปีที่ทำรายการทางช่องเคเบิลทีวีอะไรเงี้ยก็
อืมอืม ครับ
ช่วงนั้นเราก็ออกไปนอกสถานที่
อืม
บ่อยมันจนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราชอบในส่วนว่าเราออกนอกสถานที่กับในสตูเนี่ยพี่จะชอบออกไปนอกสถานที่มากกว่า
มันได้อีก feel หนึ่งมันได้อีก feel หนึ่ง
ใช่ใช่ครับอ่า
เออไม่ใช่อะไรพี่ต้องคือผมอ่ะ
ฮะ
รู้ผมรู้จักพี่ต้องมาสักพักหนึ่งแล้วก็วันนั้นได้ฟังพี่ต้องเล่ากับพี่ตั้มรถขนไม้ในช่วง
ครับ อ๋อครับฮะ
The Shock X อะกลางวันแสกๆอะเรื่องผีก็เออผมฟังอยู่ผมดูอยู่แล้วก็
อ๋อครับครับครับ ครับ
มาฟังพี่ต้องอีกทีก็ตอนนั้นเราจะทักทายกันเล็กๆน้อยๆที่ช่องน้องอาร์ต Shock Tonight ใน Clubhouse
อ่า ครับครับฮะครับ
แล้วก็ พี่โมบิลอ่ะพี่แตงโมอ่ะ
อ๋อครับฮะ
ก็ รู้จักพี่ต้องอยู่แล้ว แล้วก็เคยไปบันทึกเทปรายการของพี่ต้องด้วย
อ่าครับฮะ ใช่สตูที่บ้านพี่เองแล้วเขาก็เจอแถวบ้านพี่ด้วย
เออ เออเขาเล่าให้ฟังอยู่ผมยังคิดอยู่ในใจว่า
ใช่ฮะ
เอ๊ะถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปแจมรายการพี่ต้องสักหน่อยแล้วก็
ได้เลยยินดีครับฮะ
เหมือน เหมือนกับว่าไอ้เส้นทางตรงนั้นน่ะที่พี่โมบิลเขาเจอน่ะอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
อือฮึ พี่จะบอกนะข้างหลังอะยังไม่เท่าไหร่ข้างหน้าแรงมาเยอะ
เออเออ ตรงวัดใช่ไหม
ตรงวัดยังไม่เท่าไหร่
อุ้ยตรงวัดไม่เท่าไหร่หรอ
ที่แตงโมเจอ ต้องข้างหน้า
ข้างหน้าเลยเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าคนผูกคอตายตรงวงเวียนเนี่ย
อุ้ย จริงเหรอ
จริงแต่ตอนนี้เขาบอกเขาไม่เจอกันนะแต่ วันนั้นอาร์ตเวเดอร์ที่อยู่ในมันจะมีอาร์ตช็อคใช่ไหมอาร์ตเวเดอร์ใช่ป่ะ
อ่าอ่า ครับ
อาร์ตเวเดอร์วันนั้นก็มาถ่ายเหมือนกันอาร์ตก็เจออะไรแปลกๆเหมือนกันด้านหน้า
อ๋อเหรอ
ครับ ใช่
เฮ้ยพี่ต้องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมขออนุญาตรบกวนพี่ต้องด้วยนะ
อือฮึ
อาจจะขอแบบว่าอาจจะยกทีมของ
ครับ
HorrorHour ไปที่แถวแถวนั้นหน่อยและให้พี่ต้องอ่ะ
ได้ยินดีครับ
ไปชี้จุดเลยว่าตรงไหนตรงไหน
ฮะ ได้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 
เออแล้วโหวันนี้พี่ต้องเล่า
ครับ
น่ากลัวมากครับขนลุกมากเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ครับ
จริงๆพี่เป็นคนเล่าเรื่องไม่น่ากลัวเอาตรงๆโอ้ยขอบคุณมากครับต้า
โอ้ยแต่ ขนลุกเลยอ่ะขนลุกเลยอ่ะพอ ยิ่ง ยิ่งเรื่องแรกอ่ะไอ้จุด
ครับ
อย่าบอกใครนะว่าเจอแล้วโอ้โหวันนั้นแบบหลอนอ่ะหลอนมาก
อืมครับผม
ครับพี่ต้องครับ
ครับ
รบกวนฝากผลงานพี่ต้องหน่อยตอนนี้ใครอยากจะติดตามผลงานพี่ต้องติดตามได้ช่องทางไหนบ้างเชิญเลยครับพี่ต้องครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอย่างเป็นรายการเนี่ยแต่ช่วงนี้เราหยุดถ่ายนะแต่ไปดูเทปเก่าๆได้นะครับก็คือว่าเข้าไปที่
อืม ครับ
YouTube นะฮะเราพิมพ์ถ้าเกิดหาไม่เจอพิมพ์ว่าสายอ่อนขุตลิ่ง
ครับ อ่ะ
สายอ่อนขุตลิ่งก็คือว่าผมช่วยพีเตอร์เขาทำพวกพี่ปีเตอร์แมลซี่ฮะก็ทำพวกรายการอะไรอยู่แล้วก็
อ่าครับ อ๋อ
มันก็จะมีเป็นชื่อรายการขึ้นคอ
ครับ
ขึ้นคอตอนนี้มันทำทั้งหมด12 EP ก็คือว่าจะเป็นรายการเกี่ยวกับใครชอบพวกเครื่องรางของขลัง
ฮะ อื
พระ
ม
อะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมีเราจะเอาพี่ๆที่เป็นดาราเนี่ยเอาประสบการณ์
ครับ เออ
บางคนก็อย่างพี่จอนบาโวที่ ตกฮอที่บางคนขับรถไปนู่นไปนี่มันจะมีพวกหุ่นพยนต์ใครอยากรู้เรื่องราวไปยังไงเข้าไปดูได้ครับรายการขึ้นคอฮะ
ครับ รายการขึ้นคอนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนตัวพี่เองก็ถ้าเกิดมีอะไรก็เข้าไปที่ Facebook ก็ได้ครับเข้ามาทักทายกันได้นะฮะพิมพ์
ฮะ อืม
ชื่อภาษาไทยนะครับต้องแล้วก็เป็นวรรคพลพลฮะ
อ๋อก็เป็นเฟซเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวของพี่ต้องเนาะ
ก็เจอก็จะมี ครับ ใช่ครับเข้ามาคุยเล่นได้ครับฮะครับผมฮะ
อ๋อ ก็ใคร
ก็จะมีพวกงานไปนู่นไปนี่อะไรก็มีอยู่ในนั้นอยู่ครับฮะครับ
อาใครอยากติดตามพี่ต้องก็เข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของพี่ต้องเลยนะครับต้องแล้วก็เว้นวรรคพละพลเข้าไปติดตามเข้าไป
ครับ ครับ
add เฟซกันได้ไปคุยกับพี่ต้องได้นะ
ครับผมฮะ
โอ้โฮขอบคุณพี่
มีงานก็จ้างได้นะฮะ
อา
จ้างไปร้องเพลงยังว่างจ้างได้นะครับ
อาถ้ามีคนจ้างพี่ต้องแล้วรบกวนสะกิดผมด้วยผมไปด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวไปกันปะ <laughs> ครับ
<laughs> ได้พี่ต้อง
ยินดีครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ต้องมากๆครับที่ให้เกียรติกับรายการ
ครับ
HorrorHour นะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าครั้งหน้าผมอาจจะรบกวนพี่ต้องมาเล่ากับผมอีก
ได้ครับยินดีฮะยังมีอีกหลายเรื่องยังมีอีกเยอะ
อืม
<laughs> จริงๆแล้วอ่ะเป็นเรื่องที่พรรคพวกเล่าให้ฟังกันอยู่ในกลุ่มๆด้วยกันนะฮะ
อา โอเค ได้ครับใครเป็น
ครับผมฮะครับ
FC แฟนคลับของพี่ต้องพลพลรอฟังเลยนะฮะว่าพี่ต้องจะมาวีคไหนติดตามกันให้ดีนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ต้องมากๆนะครับ
ครับ ครับยินดีมากครับ ครับขอบพระคุณครับอาร์ตไอ้ตาครับผมฮะ
ครับขอบคุณครับพี่ต้องครับสวัสดีครับ
ครับ ตาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ